ธรรมบทภาคที่2แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์เรื่องพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 91 เริ่มตั้งแต่มหากัสสปะเถรวัตถุเป็นต้นไป มหากัสสปะเถรวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะมยาอันข้าพระเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารพะทรงปารภมหากัสสปะเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะกเทเสตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่าปมาทางอปมาเทนะอิติดังนี้เป็นต้น หิดังจะกล่าวโดยพิสดารทิวเสในวันเอกสมิงหนึ่งเถโรอันว่าพระเถระวิหารันโตอยู่ปิภลิคุหายังในถ้ำชื่อว่าปิภลิ จริตวาเที่ยวไปแล้วราชคเหในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ปินดายะเพื่อบินดา ปินดาปาตาปฏิกันโตผู้ก้าวกลับแล้วจากบิณฑบาต ปัจฉาภัตตังในการภายหลังแห่งภัต อาโลกังยังโลกกสิณ วเทตวาให้เจริญแล้ว โอโลเกนโตนิสีธินั่งแลดูอยู่แล้วสเตซึ่งสัตว์ทั้งหลายปมัตเตจาผู้ประมาทแล้วด้วยอปมัตเตจาผู้ไม่ประมาทแล้วด้วยจวนเกผู้เคลื่อน อุปปัชชนเก ผู้เกิดขึ้นฐาเนสุในที่ทั้งหลายอุทกาปฐวิปปตาทีสุมีน้ำและแผ่นดินและภูเขาเป็นต้นจักขุนาด้วยจักษุทิเพนะอันเป็นทิพย์ สถาอันว่าพระศาสดา นิสินโกวะผู้ประทับนั่งแล้วเทียวเชตวันเนในพระเชตวัน จินเตตวาทรงดำริแล้วว่า กัสสโป อันว่ากัสสปาโปโตผู้เป็นบุตรมะมะของเราวิหารติย่อมอยู่วิหารเรนะด้วยธรรมเป็นเครื่องอยู่เกนะนุโขอะไรหนอแลอาชาในวันนี้อิติดังนี้ อุปทาเรนโตทรงใคร่ควรอยู่จักขุนาด้วยจักษุทิเพนะอันเป็นทิพย์ ยัตวาทรงทราบแล้วว่ากัสสโปอันว่ากัสสปาโอโลเกนโตแลดูอยู่ จุตูปะปาตังซึ่งการจุติและการอุบัติสัตตานังแห่งสัตว์ทั้งหลายวิหารติย่อมอยู่อิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วว่าจุตูปปาโตนามะเชื่อว่าการจุติและการอุบัติสัตตานังแห่งสัตว์ทั้งหลายพุทธญาเนนะปีแม้อันพระพุทธญาณอปริชินโนกำหนดไม่ได้แล้วเกนะจีอันใครๆนัสกาไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำปริเฉทางซึ่งการกำหนด มาตุกุชิยังปริสันทิงขเหตวามาตาปิตโร อาชานาเปตวาจวนกาสตานัง ซึ่งสัตว์ผู้ถือเอาแล้วซึ่งปฏิสนธิ ในท้องของมารดา ยังมารดาและบิดาทั้งหลายไม่ให้รู้แล้วเคลื่อน ชานิตุงอันว่าอันรู้เตสเตซึ่งสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นอวิสโย เป็นอาการไม่ใช่วิสัยตวะของเธอโหติย่อมเป็น วิสโย อันว่าวิสัยตวะของเธออปมัตตโกเป็นสภาพมีประมาณน้อยโหติย่อมเป็นปณะส่วนว่า ชานิตุงอันว่าอันรู้ปัสสิตุงอันว่าอันเห็นสเตซึ่งสัตว์ทั้งหลายจวันเตจา ผู้เคลื่อนอยู่ด้วย อุปปัชชันเตจาผู้เกิดอยู่ด้วยสัพพโสโดยประการทั้งปวง วิสโยเป็นวิสัยพุทธานางเอวะของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนั่นเทียวโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ภริตวา ทรงแผ่ไปแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมีสมุเขนิสินโนวิยะเป็นราวกับว่าประทับนั่งแล้วในที่มีหน้าพร้อมอุตวาเป็นอาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า ปณิโตอันว่าบัณฑิตนุทติย่อมบรรเทาปมาทางซึ่งความประมาทอปมาเทนะด้วยความไม่ประมาทยะถาในการใด ตถาในการนั้นโสปริโตอันว่าบัณฑิตนั้น อารุหะขึ้นแล้วปัญญาปาสาทางสู่ปัญญาเพียงดังปราสาทอโสโก ผู้ไม่มีความเศร้าโศกอเวคติย่อมพิจารณาเห็นปะชังซึ่งหมู่สัตว์โสกินิงผู้มีความเศร้าโศก ทีโรอันว่านักปราชญ์อเวคติย่อมพิจารณาเห็นชเนซึ่งชนทั้งหลายพาเลผู้เป็นพาล ภูมิเถชเนอเวขันโตปภตโถ ภุคโล วะ เพียงดังอันว่าบุคคลผู้ยืนแล้วบนภูเขา พิจารณาเห็นอยู่ซึ่งชนทั้งหลายผู้ยืนแล้วบนภาคพื้น อิติดังนี้